ใช้เงินออกรถดาวเพียงแค่ สองแสน บาทนะคะ กลับมาพร้อมกับตัวชุดแต่งชุดนี้เลย ขับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอร์ดป้ายแดง by จ๊ะเอ๋นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมสำหรับรุ่นเอเวอเรสต์นะคะ รถครอบครัวใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะแนะนำเลยว่าใช้ดีมากๆ และก็คุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าจ่ายนะคะ ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดของ Ford ที่มากับรุ่นนี้นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งที่เป็น Victor นะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ ที่เป็นชุดของ Victor ให้นั่นเองค่ะ ใส่กระจังหน้าที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นซี่ๆแบบนี้มาพร้อมกับตัวม้ามัสแตงนะคะ ม้าตัวนี้นำโชคได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟจิ๋วสามจุดที่อยู่ด้านบนตัวกระจังหน้ารังผึ้งนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นชุดสเกิร์ตที่เป็นของ Victor นั่นเองนะคะ ด้านล่างชายกันชนก็เขียนคำว่า Victor ให้นั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดของ Ford ที่ให้มาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบ ขับตามรถคันหน้านะคะ ตัวเรดาร์นะคะ จับรถคันหน้าแล้วก็สามารถตั้งกะระยะขับตามรถคันหน้าได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ lane keep นะคะที่ให้มานะคะ แล้วก็ระบบแบบระบบเบรกแบบ stop and go นะคะสำหรับรุ่นนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะที่เป็นรุ่นบวกแพ็กเกจนั่นเอง ไฟหน้าของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นั่นเองค่ะ มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างก็ใส่เป็นชุดคิ้วล้อที่มากับตัวชุด Victor ที่เราแถมให้ลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานให้นั่นเองค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายที่มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นลายของตัว Everest Sport นั่นเองค่ะ ตัวนี้ยางของเรานะคะที่ให้มาจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นแม็กลายก้านแบบนี้นะคะ เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ตัวขนาดของยางนะคะ จะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนล้อแม็กหรือไม่อยากได้ลายนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกหูช้างที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ที่ให้มานะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้นั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะคะ ดูได้รอบคันเลยนะ แล้วก็คันนี้จะมีในส่วนของตัว blind spot การเตือนด้านข้างที่มุมอับสายตานะคะ จะมีการแจ้งเตือนไปที่มุมกระจกด้านข้างให้ด้วยนะคะ ส่วนมือจับประตูนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ทำเป็นสีดำมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบตัว Smart Keyless นะคะ สามารถเปิดปิดประตูนะคะ ได้อย่างง่ายดายเลย เพียงสอดมือเข้าไปนะคะ ก็สามารถปลดล็อกประตูได้ด้วยนะคะ แล้วก็เพียงปลด นำมือสัมผัสปุ่มนี้นะคะ ก็ล็อกประตูได้นะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะ ตัวนี้ ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรด A ให้นะคะ ใครที่อยากได้เลือกเปอร์เซ็นต์ในความเข้มนะคะ ความส่องสว่างก็สามารถเลือกได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีการ wrap ให้นะคะ wrap ไปเลยถ้าลูกค้าซื้อคันนี้จะเห็น wrap ให้เลยครึ่งคันค่ะ เป็น wrap สีดำนะคะ เป็นสีดำด้าน เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ ด้านบนจะมีราวหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ตัวราวหลังคาเนี่ยเราได้ทำการทำเป็นสีดำพ่นดำมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็มีติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ใครอยากให้ wrap ถึงตัวสปอตสปอยเลอร์ก็สามารถแจ้งมาได้นะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่เป็นทรงเหมือนไฟรถมัสแตงเลยนะคะ เป็นลายขีดๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวคาดเอวเนี่ย ตัวนี้จะมีตัวคำว่า เอเวอเรสต์นั่นเองค่ะ ใครอยากอัปเกรดให้เป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟถอยวิ่งได้เนี่ย ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ใครอยากได้ตัวครอบกันรอยก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เลือกได้เลยว่าอยากจะใส่หรือไม่ใส่เนาะ ตัวชุดกันชนของวิกเตอร์ด้านหลังเนี่ยก็มีมาพร้อมกันเลยนะคะ ตัวแบบก็มีให้เลือกสองแบบนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นทรงปลายท่อที่เป็นหมายเลขแปด หรืออยากได้เป็นทรงเหลี่ยมแจ้งมาได้เลย สามารถเล่นสี two-tone ได้ หรืออยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็แจ้งมาได้เลย ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงบอกว่าถ้าลูกค้าซื้อในส่วนของตัวรุ่น Everest Sport เนี่ย ลูกค้าจะได้เป็น Full Option ที่ระบบความปลอดภัยที่มีมาครบครันมาให้เรียบร้อยแล้วมาจากโรงงานนะคะ คันนี้จบอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่วงล่างแบบ monotube ให้นั่นเองค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวตอนหลังเนี่ยมีทั้งหมดสามแถวนะคะ ก็คือจะมีเจ็ดที่นั่งนะคะ จะมีแถวสองแถวสามมาให้เรียบร้อย มีตัว ช่องปรับในส่วนของตัวพัดลมแอร์มาให้ด้วยนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวแอร์ฝังที่ด้านบนหลังคาให้นั่นเอง ถ้าเป็นรุ่นเอเวอเรสต์ทุกรุ่นนะคะ จะเป็นแอร์บนหลังคาให้นะคะ ตัวนี้เย็นของแอร์นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะถึงทางด้านหลังไหมถึงแน่นอนนะคะ มีทุกตอนเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมภายในนะคะ ว่าสำหรับรุ่น Everest Sport เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยสีลายไม้ที่เป็นตัดด้วยโครเมียมมาให้นั่นเองนะคะ หน้าจอของเราให้มาถึง สิบสอง นิ้วเลย หน้าจอตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ touch screen นะคะ ตัวนี้สามารถ touch screen แล้วก็เชื่อมต่อในส่วนของตัวมือถือได้ด้วยนะคะ สามารถดูรายละเอียดต่างๆของตัวรถที่มือถือก็ได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวหัวเกียร์ที่เป็นเกียร์หก speed auto ให้นั่นเองนะคะสองพันยี่สิบห้า นะคะ จะได้มาเป็นตัวระบบ auto start stop มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยของเราก็ให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะด้านหน้าหน้าหน้าจอด้านหลังเป็นดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ให้มาถึง แปด นิ้วนะคะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับระดับได้ทั้งหมด สี่ ระดับนั่นเอง เป็นระบบ Push Start นั่นเอง สามารถสั่งงานสตาร์ทรถระยะทางไกลได้นะคะ แล้วก็ปลดล็อกรถระยะทางไกลได้ ฝั่งด้านนี้นะคะ ใต้พวงมาลัยเนี่ยก็จะมีปุ่มในเรื่องของการปรับในส่วนของตัวตั้งไฟหน้าเป็นออโต้หรือตั้งเป็น manual ก็ได้นะคะ แผงประตูด้านข้างเนี่ยก็จะสามารถปรับในส่วนของตัวกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้า แล้วก็ปรับกระจกทั้งหมดสี่บานเป็นไฟฟ้านั่นเอง ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุดมีมาให้เรียบร้อย แล้วก็ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส เอส ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำนั่นเองค่ะสำหรับในส่วนของการรับประกันตัวรถนะคะ ตัวนี้รับประกันให้ถึง ห้า ปีแสนห้ากิโลนั่นเองค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่ชอบคันนี้แล้วนะคะ อยากได้รายละเอียดการดาวน์การผ่อน หรืออยากจะซื้อสด สามารถโทรมาสอบถามจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเอง เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ